เคล็ดลับในวันนี้คุณจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผมบอกไว้เลยว่าดาวเลขสี่คือความร่ำรวย สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับซินแสมังกรมาเปิดเคล็ดลับอยู่ครับ เคล็ดลับในวันนี้คุณจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผมบอกไว้เลยว่าดาวเลขสี่คนจีนเรียกว่าสูง เข้ามาอยู่ตรงกลางบ้านกลางเมือง บ้านเราก็เข้ามา ฉะนั้นในช่วงหนึ่งปีนี้ ดาวเลขสี่มีพลังมากที่สุด พูดถึงดาวเลขสี่คืออะไร ดาวเลขสี่นั้นเป็นธาตุไม้ครับ ธาตุไม้นั้นถ้าเรามาเผยแพร่หรือคำกำจัดความให้มันง่ายขึ้น ต้นไม้เจริญเติบโตอยู่ตลอด ฉะนั้นหนึ่งสีเขียวและสีน้ำเงินภายกลางบ้านนั้นจะเป็นมงคล ต่อจากนี้ไปจะมีเรื่องของการโฆษณา เรื่องของการประเพณี ดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้า คนที่จะโดดเด่นมากที่สุดคือผู้หญิงสไตล์ลูกสาวคนโต นะตำแหน่งนี้นะครับ แล้วจะมีหัวหน้าผู้หญิงเกิดขึ้นนะเวลาแข่งขันนะ ใครที่เป็นผู้หญิงอะวันนี้ปีนี้จะได้เปรียบ แต่ถ้าบ้านคุณจัดภายในบ้านให้รกรุงรังเหมือนมีต้นไม้เน่าต้นไม้ตายอยู่ อันดับแรกที่จะเกิดขึ้นคือจะมีคนหัวล้านล้านโสมๆหน้าผากกว้างๆ จะมาให้ร้าย แล้วคุณจะนอนฝันไม่ดี เพราะดาวเลขสี่ยังหมายถึงแม่ชี พระเทวดา ช่างที่มีฝีมือ สัตว์ปีกต่างๆ เอาละเราจะทำไงให้บ้านเรานั้นมีพลัง ทำอะไรก็หยิบจับได้ง่าย หนึ่งการริเริ่มสิ่งใหม่ๆภายในบ้าน ตั้งสร้างกฎเกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่ง การเป็นมีระเบียบเรียบร้อยนะฮะในสไตล์ผมยังแนะนำในหนังสือใช้มังกรเขียววาง ถ้าคุณไม่มีคุณผ้าปูโต๊ะใช้สีเขียว มีต้นไม้เล็กๆวางไว้เพื่อให้มันกระตุ้นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ดาวเลขสี่ยังเกี่ยวกับทอหวย ทอเวยแปลว่าดาวเสน่ห์ภายในบ้าน ถ้าท่านที่มีตะเกียงกุ้ยนังอยู่แล้ว นะครับตะเกียงกุ้ยนังอยู่แล้วยิ่งเป็นสีเขียว จุดกลางบ้าน วันละสักครั้งหนึ่งชักหนึ่งชั่วโมงเป็นการกระตุ้นนะเราก็ยืมตำแหน่งกุ้ยนังออกมาวางกลางบ้านก่อนที่จะเอากลับไป เรียกบ้านจะมีพลัง นี่คือดาวเลขสี่ที่เข้ามาอยู่กลางบ้าน ทำอะไรเด็กนักเรียนจะเริ่มเรียนเก่งขึ้นคุณค่อยๆสังเกตนะครับนักศึกษาวิชาความรู้หลักวิชาการตัวคุณเองเวลาจัดอะไรอยู่กลางบ้านเนี่ยสมองนั้นจะเริ่มดีการวางแผนอะไรมักจะสำเร็จได้โดยง่าย และสุดท้าย ดาวเลขสี่คือความร่ำรวย กลางบ้านอย่าให้รกนะครับบ้านใดที่มีพัดลมอยู่ตรงกลางเหมือนร้านตัดผม เปิดเบาๆไว้บ่อยๆและคุณจะพบกับความร่ำรวยโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ